โอเคค่ะทุกคนคะ หลังจากที่เมื่อกี้นี้เรา เข้าไปดู คือกี้มาถึงแล้วกี้เข้าไปดูไปดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการ survey หนึ่งรอบ แต่เมื่อกี้พอหลังจากอัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ กี้ก็เลย เอ่อ ระวังกาแฟหล่นนะ <laughs> ระวังกาแฟข้างหลังหล่น สดไหม <laughs> เรียวเรียวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่พอดีพี่เขาขยับรถ เราก็เลยบอกว่าให้เขาระวังหน่อยเดี๋ยวกาแฟมันจะหล่น อ่ะโอเคต่อ ดูสิเนี่ยมาทำเรื่องราวที่ควรจะต้องสนใจสนใจกาแฟนะคะแม่พอดีกินยังไม่หมดไงคืออย่างนี้ค่ะทุกคนต่อเนื่องนะคะ เมื่อกี้ตอนที่หนึ่งเราเราเข้าไปด้านในแล้ว แต่กี้จะขออนุญาตไม่เดินเข้าไปด้านในอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขากำลังบูรณะในส่วนของหลังคาอยู่นะคะ ก็ คือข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 อ save ตัวเองนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวแบบเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยเรากลัวมันจะไอ้นี่ลงมาไง เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการบูรณะอยู่อะยังไม่เสร็จนะคะ ยังมีไม้ค้ำๆอยู่เลย จริงๆแล้วเวลาเขาบูรณะอะไรเราก็ไม่ควรไปเดินใกล้อยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนที่ที่เข้าไปเนี่ยนะคะที่ก็เห็นว่าอันทางด้านหน้าเนี่ยมันมีไม้ค้ำใช่ไหมไอ้เหล็กค้ำแต่พอเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ตอนออกมายืนตรงเนี้ยลืมมองขึ้นไปว่าเขาไม่ได้ค้ำทางด้านหลังนะแล้วไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมันร้าวอยู่เห็นป่ะ แล้วไอ้ตัวที่มันกรอบของทางเข้าเนี่ยมันเป็นแค่ไม้เองอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อยนะคะ ทุกคนเวลามาวัดที่มันเป็นแบบวัดร้างเนี่ย บางจุดเนี่ยบางทีทางกรมศิลปากรอาจจะยังไม่ได้เข้ามาดูแลเอ้ยวัดนี้ขึ้นตรงกับกรมศิลปากรว่าก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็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 นวัดร้างวัดหนึ่งนะคะ วัดกุฎีสูงค่ะทุกคนย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่มีข้อมูลว่าสร้างเมื่อไหร่ใครสร้างนะคะ แต่ว่าจากที่ที่อ่านจากข้อมูลที่มีคนเขาเคยมาแล้วนะคะเขาบอกว่ามันมีอะไรนะ มีเจดีย์มีมณฑปมีอุโบสถ แต่ แต่กี้มีความรู้สึกว่ากี้ยังไม่เห็นอุโบสถเลยอะนะคะ คือก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเถียงใครเขานะ แต่ว่าจริงๆ ถ้ามันเป็นอุโบสถมันจะต้องมีเสมาหรือเปล่า แต่กี้ยังไม่เห็นเสมาเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นบริเวณทางด้านข้างของวัดเอ่อของตัวของตัวเอ่อสิ่งเอ่อโบราณสถานอันนี้ใช่ไหม ไอ้ฝั่งฝั่งกันนู้นอ่ะไม่มีแล้วนะคะ ฝั่งกันนู้นจะไม่มีอิฐอันนี้โผล่มาตรงนี้แล้วนะ ปกติถ้ามันเป็นรูปแบบของอุโบสถอ่ะ มันจะต้องมีเสมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดทิศนึกภาพออกใช่ปะอันนี้ไม่ มันไม่มีเลยสักอันเลย แล้วมันก็ไม่มีร่องรอยของของตัวที่มันตั้งอุโบสถเลย เพราะฉะนั้นกี้คิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นวิหารมากกว่า ไม่น่าจะเป็นอุโบสถหรอก เพราะว่าวิหารที่มีพระพุทธรูปอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวิหารกับอุโบสถของวัดในอยุธยาเนี่ย มันแทบจะแยกกันไม่ได้เลยจริงๆอะนะคะ บางทีมันจะแยกแยกแยกดูกันก็คือแบบ จะรู้ว่าเป็นอุโบสถก็ดูจากมีเสมาไหม ถ้าไม่มีเสมาก็ต้องไปดูว่าข้างในมีอาสนะไหมอาสนะหมายถึงว่าไอ้ที่นั่งที่มันเป็นที่มันทำขึ้นมาตรงข้างๆอ่ะแต่ไอ้ฐานสุกชีน่ะมันมีอยู่แล้วนะคะประมาณนี้ ก็ไม่รู้อ่ะคิดว่ามันเป็นวิหารละกันนะคะยังยังยังคงเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองว่ามันเป็นวิหารละกันนะคะแล้วก็ ทางด้านหน้ามีประตูทางเข้าหนึ่งนะคะและทางด้านข้างมีสองแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเข้าได้อีกสองแล้วมันจะมีหน้าต่างอยู่ข้างละหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปแบบของหน้าต่างน้อยๆประตูน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองว่าเป็นอุโบสถก็ได้นะคะเพราะว่าอุโบสถในช่วงของอยุธยาปลายๆเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของมันที่มันไม่ใหญ่มากเสาก็ไม่มีนะคะแล้วก็หน้าต่างก็ไม่มากแต่ก็ไม่ก็ไม่ได้หมายความว่ามัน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 จะไม่มากทุกที่นะอย่างวัดบรมพุทธารามก็ถือว่าเป็นวัดที่สร้างอยุธยาตอนปลายเห็นไหมคะในอุโบสถของเขาก็หน้าต่างบานตะไทยเลย วัดกุฎีดาวก็หน้าต่างบานตะไทยเลยนึกภาพออกไหมแต่ทีว่าถ้าเป็นลักษณะของหน้าต่างน้อยๆแบบนี้นะคะบางทีเอ่อเขาจะเรียกว่าอะไรนะเป็นโบสถ์แบบมหาอุด ก็คือว่าเป็นใช้สำหรับเข้าไปทำพิธีในสมัยโบราณนะคะก็คือให้เข้าได้ทางเดียวแล้วก็เหมือนกับไม่ให้ลมมันเข้าได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้ไม่ใช่รูปแบบของมหาอุดหรอกนะคะแต่ว่าทางเข้ามันค่อนข้างน้อยแล้วก็ด้านหน้าเมื่อกี้กี้บอกไปแล้วนะคะว่ามีเป็นเจดีย์คู่อยู่ทางด้านหน้าเป็นเจดีย์ที่เป็นรูปแบบของอยุธยาปลายๆละนะคะก็คือเป็นระฆังย่อมุมแต่มันค่อนข้างจะเสียหายมากแล้วนะคะทุกคนก็ คือบางทีถ้ามันถ่ายแล้วมันไม่ค่อยสวยกี้ไม่ค่อยอยากถ่ายอะ จริงๆนะคะก็ หวังว่าถ้ามีคนมาเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะมาดูแลวัดนี้ให้มันดีขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าคนมาเยอะๆมันก็จะมีบัตเจ็ตใช่ไหมเข้ามาบูรณะมาดูแลประมาณอย่างนี้ทุกคนคะอันนี้นี่ มันคืออะไรเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นมณฑป เขาบอกมันเป็นมณฑป มณฑปทุกคนนึกภาพออกไหมเออเป็นมณฑปเนี่ยค่ะมันโดนต้นไม้โอบล้อมไปหมดแล้วนะคะและที่สำคัญอ่ะเราจะสามารถเดินอ้อมได้ไหมอ่ะ ที่ดูก่อนนะ หญ้าเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ มณฑปนะคะทุกคนเขาบอกมันเป็นมณฑปคือพูดง่ายคือมันจะมีทางขึ้นไปได้ทางนู้นอ่ะทางด้านนู้นอ่ะแต่กี้จะไม่เดินไปนะเพราะมันค่อนข้างจะรกมากเลยแล้วเสร็จแล้วข้างบนมันจะมีเป็นช่องหน้าต่างกี้ว่ามันจะคล้ายๆ อุ้ยทุกคนคะไอ้มดมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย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 มดเข้าไปแล้วรองเท้า เดี๋ยวว่านี่ ตายตายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนใจเย็นโอ้ย เนี่ยแหละเดินไม่ดูเป็นไงล่ะ มันเป็นมันเป็นดงมดเลยอ่ะแล้วดิฉันก็ก้าวเข้าไปไม่ได้ถ่างตาดูเลยดูสิเนี่ยเฮ้ย ตายตายตายจะอัดจบไหมเนี่ย ทุกคนคะแป๊บนึงนะ โห มันมีรังมดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้โหแล้วกัดกี้ด้วยเยอะเลยด้วย มดจ๋า ตายตายแล้ว เห็นไหม นี่ค่ะ นี่คือความจริงคือ เอ่อการถ่ายแบบเรียวนะคะทุกคน ของแท้เลยนะคะ เข้าไปลุยเข้าไปในดงมดนะคะ มดตะนอยด้วย แม่เจ้า แป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะ <laughs> หลายคนนึกในใจ มึงวางก่อนก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่า กี้ไม่รู้ว่ากี้จะได้เข้ามาที่นี่อีกเมื่อไหร่นะคะ ถ่ายไปเลยนะคะ จะได้เป็นการบอกให้ทุกคนที่จะเข้ามาที่นี่ก็ด้วยระวังตัวด้วยนะคะ คือไม่ได้ระวังตัวเรื่องอะไร ระวังตัวว่าแถวเนี้ยบางทีมันเป็นแบบ เป็นเป็นหญ้าเยอะ นะคะ บางทีแบบ พวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนิดนึง นะคะ ใครที่ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอก บางคนอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนกี้น่ะ เจอมดตะนอยอย่างเงี้ย แพ้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ โอ้โห เข้าโรงพยาบาลเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะคุณ มดตะนอยตัวเบ้อเร่อเลย เรียบร้อยค่ะ จัดการมาเรียบร้อยละ อ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นมณฑป <laughs> กลับมาสู่โหมดเดิมได้ มันเป็นมณฑปนะคะทุกคน มันเป็นมณฑปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือรูปแบบของมณฑปคืออะไร มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอะสร้างขึ้นไปคล้ายๆกับเจดีย์ จริงๆมันก็คือเจดีย์นั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่ารูปแบบของการสร้างมณฑปเนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบย่อมุมเยอะๆ กี้กำลังนึกถึงมณฑปที่ไหนรู้ไหม วัดร้างวัดหนึ่ง ที่เราเคยเข้าไปกันมาตรงบริเวณแถวๆวัดเจดีย์ใหญ่ และกี้บอกกับทุกคนว่า มันไม่มีชื่อวัดว่าเป็นวัดอะไร นั่นแหละรูปลักษณ์ของมณฑปมันจะคล้ายๆอย่างนั้นอะ จริงๆมันก็คือเจดีย์แหละนะคะ แต่เพียงแค่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยมณฑปกับเจดีย์เหมือนกันไหม มณฑป มณฑปก็คือเหมือนยอดที่มันเป็นการย่อมุมอะแต่เพียงแค่ว่าเขาเอามาสร้างเป็นรูปแบบของเจดีย์เลย แต่ประโยชน์ใช้สอยของการใช้สอยเนี่ย เราไม่รู้ว่าคืออะไร คือเจดีย์เนี่ยอาจจะสร้างไว้บรรจุอัฐิ ใช่ไหมคะ เก็บของที่เป็นพระเครื่องมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือสร้างเพื่อประดับยอดปรางอะไรก็ว่าไป แต่ถ้ามณฑปเนี่ย จริงๆมันก็คือรูปแบบของเจดีย์นั่นแหละ จะเอาไว้เก็บอะไรก็แล้วแต่ว่าผู้ที่สร้างเขาจะสร้างไว้เพื่ออะไรเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วกี้พยายามจะส่องให้ดูในส่วนของตัว วิหารของที่นี่ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างสิ่งเดียวในวัดกุฎีสูงแห่งนี้แล้วนะคะ ที่เหลือเยอะที่สุดแล้วนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะโหมดเยอะมากเลยค่ะทุกคน กัดกี้แล้วอ่ะดีนะเนี่ยไม่แพ้ พี่หนูโดนมดกัด มดตะนอยสิบตัว <laughs> ชีวิต <laughs> ตายตาย ดีนะเมื่อกี้ไหว้พระแล้วนะคุณพอคุ้มครองค่ะทุกคนโอ้โหไม่งั้นแย่เลยนะคะเนี่ยหนีไม่ทันเลยไปยืนอยู่ได้แล้วก็ว่าอะไรมันไต่ขาเราอยู่อะไรเงี้ยนะคะทุกคนถ้าเราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณเดินไปข้างหลังระวังนะมันจะมีรังมดขนาดใหญ่อยู่เลยนะคะ ตัวบักเอฟเลยประมาณนี้เนี่ยค่ะ นี่คือมณฑปที่เขาพูดกัน จริงๆอะกี้อยากจะเดินไปตรงนั้น เพราะถ้าเดินไปตรงนั้นเนี่ยเราจะเราจะเห็นทางด้านนู้นใช่ไหมเราจะเห็นย่อมุมใกล้ๆเห็นป่ะแต่ว่าไม่ไหวนะคะเพราะถ้าเราเดินไปเนี่ยเราอาจจะ <laughs> สังเวยขาเราให้กับรังมดได้นะคะไม่ได้ไม่ได้นะคะ ระวังหน่อยค่ะนี่ มาอีกทีนึงกลับมาที่บริเวณจุดนี้อีกทีนึงแล้วกันนะคะ เดินเท่าที่เดินได้เนี่ยค่ะ เนี่ย กี้ไม่กล้าบอกเลยนะคะว่าให้มาถ่ายรูปที่นี่เพราะภาพสวยหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายังบูรณะไม่เสร็จเลยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามีคนมามากๆเนี่ยก็อาจจะมีการบูรณะให้สวยงามก็ได้ ฝากไปด้วยนะคะทุกคนวัดเจดีย์สูง คือวัดนี้เนี่ยจะไม่มีป้ายอยู่ด้านหน้าตอนมาเนี่ยกี้เลยไปหนึ่งรอบแล้วเลยไปพเนียดดูจากแผนที่เอ้าเลยนี่หว่าย้อนกลับมานะคะเราจะต้องผ่านวัดมหาโลกมาก่อนคือมาข้ามฝั่งมาใช่ไหมผ่านวัดสามวิผ่านแม่นางเปิ้มมาข้ามสามวิหารนะคะมาผ่านวัด มหาโลกนะคะแล้วก็ถึงจะมาถึงวัดนี้ไอ้ตรงแยกตรงนี้มันจะไม่มีทางบอกแต่ให้ทุกคนจำว่ามันจะมีบ้านสวยๆตรงนี้หลังนึงหลังคาสีฟ้าตรงเนี้ยเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ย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 ตรงเนี้ย มีบ้านอยู่ตรงนี้ทีถ้าเลยนี้ไปคือเลยไปแล้วเลยไปคุณก็จะไปเลยไปถึงพะเนียดไม่เป็นไรเมื่อกี้กี้ก็เลยไปพะเนียดมาไปซื้อไก่ ไก่ย่างคุณป้าที่หน้าพะเนียด <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคนจุดนี้คือจุดหนึ่งนะคะที่ถามว่ามันเกี่ยวกับแม่น้ำลพบุรีไหมจริงๆมันแทบไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าเราจะต้องรู้ทุกจุดที่มันอยู่บนผืนแผ่นดินของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะคะเวลาเดี๋ยวเรารู้ข้อมูลแบบละเอียดละเอียดน่ะไปตรงไหนเราก็จะพูดได้ทั้งหมดแหละว่ามันเป็นความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันยังไงคลองสระบัวไม่ใช่แนวคลองที่พระมหาพระมหากษัตริย์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินพยุหายาตราทางชลมารคไปนมัสการรอยพุทธบาทที่สระบุรีนะท่านไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ท่านใช้เส้นทางแม่น้ำลพบุรี ดังนั้นตอนนี้นะคะเป็นตอนเร่งด่วนนะคะที่กี้เข้ามาที่วัดกุฎีสูงก่อนเข้ามาเห็นโบราณสถานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะบูรณะสวยงามยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อไปนะคะที่การตามรอยแม่น้ำลพบุรีกันต่อภารกิจเรายังไม่จบนะคะแต่วันนี้เราเจอกันก่อนนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคนแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ